ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวชมนาข้าวนะคะ นาข้าวแปลงนาข้าวเจ้าที่เราแปลงนานะคะ พันธุ์กข61ค่ะ พันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ เราอยู่ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ปัญหานาข้าวของเราตอนนี้นะคะ คือนาไม่มีน้ำเลยค่ะเนี่ยค่ะ นาไม่มีน้ำนะคะ ภาคอีสาน ประสบปัญหาไฟแล้งแต่ค่ะเรามีตัวช่วยค่ะ 4Tree ค่ะ 4Tree ตัวช่วยในนาข้าวนะคะต้น นาข้าวแปลงนี้เราหว่านเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม64 นะคะ ตอนนี้นาข้าวเราข้าวของเราอายุประมาณ 70 วันนะคะ ภัยแล้งค่ะ ปัญหาทางภาคอีสานภัยแล้งนาข้าวไม่มีน้ำต้นข้าวก็จะแห้งๆนะคะ ต้นเล็กๆ แต่ว่านาของเราใช้ 4Tree นะคะ ตัวช่วยของเราค่ะ 4Tree และอะมิโนโกค่ะอะมิโนโกขวดแบบนี้นะคะ ดูค่ะนาข้าวของเราก็จะแตกกอดีค่ะ เราใช้ 4Tree ตัวนี้ข้าวของเราอายุ 70 วันค่ะ เราฉีด 4Tree กับอะมิโนโกไปแล้วประมาณ 3 ครั้งนะคะ ต้นข้าว ใหญ่ค่ะ แต่กอดีใบเขียวใบตั้งนะคะ ไม่มีโรคมีแมลง เทียบกับนาอื่นๆนะคะ ต้นข้าวเขาจะแห้งๆเล็กๆ เพราะว่า นาข้าวเราไม่มีน้ำนะคะนี่ค่ะ แต่ว่าตัว นาข้าวของเราใช้ 4Tree นะคะ ต้นข้าวก็จะถึงจะมีหญ้าบ้างนะคะ แต่ว่าต้นข้าวของเราใบเขียวใบตั้งค่ะ แต่กอดีนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นนาหยอดนะคะ นาข้าวเราก็จะเป็นแถวๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ดูค่ะต้นข้าวเราค่ะ ใบเขียวใบตั้งค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นาไม่มีน้ำเนี่ยนาไม่มีน้ำค่ะดินแห้งมากๆเลย แต่ว่า เรามีตัวช่วยนะคะ 4Tree ค่ะ นี่แหละค่ะ แบบนี้เลยนะคะ